สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะไปสำรวจตลาด
ศาลเจ้าค่ะ
ไปกันเลย
และตอนนี้นะคะเราก็จะได้มาอยู่กันที่ตลาดศาลเจ้าแล้วค่ะกริ๊ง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 เดี๋ยวไปดูอินเสิร์ตค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะพาไปเดินชมตลาดกันนะคะ ไปดู
สวัสดีค่ะ คุณน้าชื่ออะไรคะ
ชื่อยุ้ยค่ะ
ฝากร้านได้เลยค่ะ
ไส้กรอกแดงย่างตลาดศาลเจ้าไส้โอ้ย
คุณน้าขายที่นี่มากี่ปีแล้วคะ
เกือบ30แล้วค่ะ
คุณน้าอยากให้ตลาดพัฒนาอะไรไหมคะ
ก็พัฒนาอยู่แล้ว
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ คุณน้าชื่ออะไรขายอะไรคะ
ชื่อฝนค่ะ ขายน้ำมะพร้าวปั่นนมสดค่ะ
คุณน้าขายที่ตลาดนี้มากี่ปีแล้วคะ
อ่า เป็นแม่ค้าจรนะคะ ไม่ใช่แม่ค้าประจำก็คือแผงว่างก็จะมาลงแทนค่ะ
คุณน้าอยากให้ตลาดพัฒนาอะไรบ้างไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็โอเคอยู่นะคะค่ะ
โอเคแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขายอะไรคะ
ขายน้ำผลไม้ปั่นกับหมึกย่างอยู่ข้างหน้าหมึกย่างต้องย่างย่างย่างหลานขาย
แล้วไม่ทราบว่าขายที่นี่มากี่ปีแล้วคะ
น่าจะ6-7 ปีได้มั้ง เอาที่ข้าวๆนะป้าไม่แน่ใจเพราะมันขายนานแล้ว
ค่ะแล้วก็อยากให้ตลาดศาลเจ้าเพิ่มอะไรขึ้นไหมคะ
ไอ้นี่ตลาดประชารัฐวัดไฟตลาดศาลเจ้าอยู่ฝั่งนู้นตลาดประชารัฐวัดไฟนี่เปิดประมาณน่าประมาณ6-7 ปีประมาณนั้นนะ แต่ว่าเปิดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เป็น4 วัน
แล้วอยากให้มีอะไรเพิ่มเติม
เพิ่มเติมหมายถึงเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับ โปรโมทการท่องเที่ยวดีกว่าการท่องเที่ยว นะโปรโมทการท่องเที่ยวการของกินว่าตรงไหน เช็คอินตรงไหนสวย นะดีกว่าป้าว่า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อโบค่ะ
ชื่อลีโอค่ะ ชื่อแบมค่ะ
ชอบกินอะไรในตลาดนี้คะ
ชอบเกี๊ยวหมูเด้งค่ะ
เกี๊ยวเหมือนกันค่ะ ชอบน้ำอัดลมโบราณค่ะ
อยากได้อะไรเพิ่มเติมในตลาดไหมคะ
น้ำอัดลมค่ะ เกี๊ยวค่ะ น่าจะน้ำอัดลมค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อส้ม
ชอบกินอะไรในตลาดนี้คะ
มาล่าค่ะ
พี่อยากได้อะไรเพิ่มเติมไหม
ก็มันมีวงดนตรีนะคะ พี่อยากแบบ dance อะไรแบบนี้
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่สุจ้ะ
คุณพี่ชอบกินอะไรในตลาดนี้คะ
พี่ชอบกินขนม ลูกชิ้นตรงปากซอยหน้าวัดไซนะคะ แล้วก็ขนมโค
อยากได้อะไรเพิ่มเติมในตลาดนี้ไหมคะ
เพิ่มเติมเหรอ อยากมีน้ำชา น้ำผลไม้อ่ะ ไม่มีขาย
ขอบคุณค่ะ